อืมมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็โอ้โหวายมา โอ้ยสวย เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องนะเพื่อนๆ big win จ้า หุยได้มาเท่าไหร่อ่ะยังไม่ทันเลยนะเพื่อนๆยังไม่ทันอะไรเลย โอ้โหสุดยอดนะคะเกมนี้นะคะ mega win ไปแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะโอ้โห super mega win เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะเพื่อนๆโอ้ยสุดยอดเลยนะคะเกมนี้ใครที่อย่าเล่นอย่ารอช้าเลยดีกว่านะคะก็รีบ add ไลน์หรือคลิกลิงก์ไลน์เข้ามากันได้เลยนะ อ่ะโอเคนะคะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาแล้วนะคะเกมนี้นะคะเดิมพันขั้นต่ำอยู่ที่สี่บาทนะคะสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยเนาะนะคะอ่ะโอเคนะคะก่อนอื่นเลยเนาะเราก็ไปดูตารางอัตราจ่ายของเขาก่อนเลยนะคะอ่าค่าการจ่ายเงินรางวัลของเขานะคะรูปแรกก็จะเป็น scatter นะคะตัว Y เนาะนะคะ item ของเขาราคาก็จะแตกต่างออกไปเลยนะคะอ่าก็จะตามภาพนี้เลยเนาะนะคะอ่ะเราก็จะได้รีวิวไปแล้วนะคะอ่ะอันนี้คืออ่า scatter เราก็จะได้โบนัสเกมแบบนี้นี่เองนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะไม่มีอะไรมากเลยเนาะนะอ่ะโอเคนะคะ อันนี้ก็คือแบบเขาเรียกอะไรให้เรากดสุ่มหมุนเห็นไหมคะอ่าข้างบน อ่าที่มันขึ้นว่าสิบสองนะคะมันก็จะเป็นรอบเกมนั่นเองเนาะนะคะก็จะประมาณนี้นะคะอ่าลายเดิมพันของเขานะคะโอเคนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะเกมนี้ก็มีซื้อฟีเจอร์ด้วยนะคะอ่ะโอเคนะคะก่อนที่เราจะเล่นนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรากันนะคะโอ้โหมาค่ะ เป็นไงคะอือรอบแรกจะเข้าเป็นไปไม่ได้นะคะมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า scatter โอ้โหไม่เข้านะคะ มา ลุ้นกันเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าทุนหกร้อยห้าสิบบาทจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ อ๋อมาหมุนกันยาวๆเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นเกมเดียวกับเราก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์หรือ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะเปิด user นะคะฟรีนะคะ แค่เพื่อนๆนะคะเติมเงินมาเป็นทุนในการเข้าเล่นแค่นั้นนะคะโอ้โหมาจ้า scatter มาสองตัวว้ายตายแล้วมา หมุนยาวๆกันไปเลยจ้า โอ้โหมาได้มาสิบหกบาทแล้วค่ะโอ้โหบวกไปสิมาจ้า ชิงไปไหนนะคะไม่มานะชิงเออเฮ้ย อะไรนะคะมายี่สิบสองบาทเอาไว้ก่อน เกมนี้นะคะเล่นง่ายนะคะ bet ก็น้อยนะใครที่ทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะคะเกมนี้นะคะซื้อฟีเจอร์ขั้นต่ำแค่สองร้อยบาทเองนะคะเพื่อนๆลองมาเปิดใจเล่นกับเราดูนะคะบอกเลยว่าเกมนี้ปังแน่นอนนะคะใครที่อยากเล่นนะก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์หรือ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยเราก็ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่ะหมุนกันยาวๆไปเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าท้ายคลิปจะเป็นยังไงนะคะโอ้โหเจมาจ้า โอ้สวย scatter เข้าหรือเปล่ามาดูโอ้โหไม่เข้านะโอ้โหวายมาอีก จังหวะนี้รออะไรล่ะคะรอโอ้โหมาเอมา โหยสวยงามจ้าเข้าหรือเปล่านะคะ scatter เข้านะคะเพื่อนๆโอ้โหสวยมากเลยจ้า big win นะคะ รวมยอดนะคะได้มาเท่าไหร่เพื่อนๆโอ้โหสี่ร้อยสี่สิบหกบาทนะคะเพื่อนๆนะมาเราได้ scatter อีกด้วยนะคะเราจะสุ่มดีหรือเปล่าเรามาดูกันเลยดีกว่า สุ่มดีไหมนะ เออเอายังไงดีนะคะ อ่ะมา จะได้คูณเท่าไหร่โอ้โหมาจ้าคูณสิบนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้คะ อ่ะมาเห็นไหมคะเราก็จะได้คูณสิบแล้วนะคะเราก็จะได้ free spin นะคะแปดรอบนะคะแล้วเขาก็จะให้เราลุ้นทั้งสองอันเลยเราจะลุ้นอันไหนก็ได้มาคูณสิบสองจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าตกตรงเข็มเห็นไหมถ้ามันจะมีเข็มสีม่วงถ้าตกเราก็ game over เลยนะคะเราก็ไม่ได้เนาะมาเราได้ free spin แปดรอบนะคะได้คูณสิบสองนะเพื่อนๆนะ อืมมาดูกันเลยดีกว่านะคะตอนนี้นะคะเราก็โอ้โหวายมา โอ้ยสวย เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องนะเพื่อนๆ big win จ้า หุยได้มาเท่าไหร่อ่ะยังไม่ทันเลยนะเพื่อนๆยังไม่ทันอะไรเลย โอ้โหสุดยอดนะคะเกมนี้นะคะ mega win ไปแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะโอ้โห super mega win เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะเพื่อนๆโอ้ยสุดยอดเลยนะคะเกมนี้ใครที่อย่าเล่นอย่ารอช้าเลยดีกว่านะคะก็รีบ add ไลน์หรือคลิกไลน์เข้ามากันได้เลยนะจ๊ะโอ้โหเรายังเหลืออีกตั้งสาม free spin นะคะมา ยาวๆกันมาเลยเพื่อนๆอ่ะแต่ถ้าใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะเราก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรากันเนาะโอ้โหสิบมาจ้าฉิงไปไหนหมดไม่รู้ เจ็ดสิบสี่ บาทยั่วๆจ้า bet สี่บาทนะคะเพื่อนๆทุนหกร้อยห้าสิบบาทนะคะอย่ารอช้ากันเลยนะจ๊ะใครที่สนใจอยากเล่นเกมเดียวกับเราก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์หรือ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยเด้อโอ้โห แปดพันสามสิบ บาทนะคะเพื่อนๆแหม่ปังมากจ้ะแม่นะคะมา ต่อนะคะเออต่อเลยนะคะแม่ แต่ถ้าใครนะคะที่ได้แล้วก็อย่าโลภมากเนาะแต่อันนี้เราก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะมาเล่น bet สิบสองบาทกันเลยนะจ๊ะ อ่ะนะคะใครนะคะที่ไม่เชื่อก็ลองเข้าไปเล่นดูนะคะมันเออมันซื้อ feature ก็น้อยนะคะ bet ก็น้อยเนาะนะคะสี่ bet สี่บาทนะคะพี่ อ่ะไม่พอนะคะมายี่สิบเออ ยังไงครับเนี่ยโอ้ยร้อยแปดบาทจ้าเพื่อนๆสวยจ้าแม่โอ้โหปังมากเลยนะคะร้อยสิบบาทยั่วๆจ้า โอ้โหสุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆนะอ่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่กดไลค์กด subscribe เราก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อ อือหือจังหวะนี้เคมาเฮ้ย อือหือมา สวยงามอ่ะโอ้โหมาจ้าวายมาอีกแล้ว สวยนั่นแหละโอ้โห scatter ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเอาไว้ก่อน อือหือยังครับยังครับโอเคเนาะ กำไรของเราตอนนี้ก็พอใจแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเล่นนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์หรือ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะถ้าใครยังไม่กดไลค์นะคะกด subscribe เราก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะอ่า ถ้าคลิปนี้นะคะเราพูดผิดกันใดเราต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า